สวัสดีค่ะพี่น้องก็บ้านนอกสิป่นมะเขือเนาะค่ะป่นใส่ปลานิลเนาะค่ะ ใส่หางหนึ่งก็พอค่ะพี่น้อง นะคะ ป่นมะเขือใส่บักแข้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่ปลาแดกปรุงไปค่ะพี่น้อง ใส่บักเขือค่ะพี่น้อง ใส่บักแข้งลงไป บัก บักเขือเปราะ แล้วก็บักเขืออันนี้ใช่ นี่ค่ะพี่น้อง เขือสามอย่างนะคะใส่ลงไปเลย พี่น้อง ใส่บักแข้งมันแซ่บด้วยพี่น้อง ค่ะ ค่ะ เนาะพี่น้องใส่อีก แม่ครัวบ้านนอกกินเองค่ะ เดี๋ยวเบิ่งลวกผักลวกผักเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะลวกผักบุ้งเนาะค่ะพี่น้อง ครัวบ้านนอกกินเองเนาะค่ะไม่ได้ให้เจ้านายเนาะค่ะคุณ หม้อต้มมะเขือฟดลวงๆอยู่ค่ะนี่ ลวกผักบุ้ง สร้างมาซ่อมตู้เย็นนะคะดีใจ ได้แล้วเนาะค่ะพี่น้องปิดแก๊สเลย มาค่ะพี่น้อง หาซุปเนาะค่ะเนาะซุปมะเขือ ต่อค่ะพี่น้องตำบักพริก ตำบักพริกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ที่แม่ครัวบ้านนอกสิซุปเนาะค่ะ แกะปลาใส่บ่ แมงวันมันสิมากินก่อน นะคะ ครัวบ้านนอกสิป่นปลานิลนำเนาะค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกจะบ่ใส่เบิด หางหนึ่งก็ป่นได้หลายเด้อค่ะพี่น้อง กินกับผู้เดียวเนาะค่ะ กลางหลายเดี๋ยวมันสิทิ่มคอเนาะค่ะพี่น้อง ตำก่อนนะคะพี่น้อง ตำหัวผักบัวใส่ก่อนพี่น้อง หัวมันนะคะ ของอาหารแลงแม่ครัวบ้านนอก ครัวบ้านนอกก็จะบ่กินข้าวมันไก่นำเพิ่นเนาะ ครัวบ้านนอกบ่อยาก สิกินแต่ข้าวภาคอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิตักออกเนาะ เดี๋ยวซุปซุปมะเขือก่อนนะคะพี่น้อง ป่นมะเขือก่อน บ่ใส่หลายเลยค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกบ่มักใส่จริงๆแล้วแม่ครัวบ้านนอกบ่มักใส่ปลาเลยแหละแต่ว่า ใส่จักหน่อยเพราะเป็นพิธีนะคะ นี่ใส่มะเขือลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ใส่มะเขือพวงเนาะนี่ เดี๋ยวเด็ดมะเขือพวงก่อนค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องเนาะนี่ อันนี้มะเขือ แม่ครัวบ้านนอกบ่บ่ฮู้ว่ามะเขือหยังเนาะแต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกเอิ้นมะเขือหำลิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวบ้านนอกบ่รู้จักชื่อมันแล้วก็มะเขือมะเขืออิหยังบ่ฮู้เนาะค่ะ ต้องไปถามแม่ค้าว่ามะเขืออิหยัง เนาะ แต่นี่มะเขือมะเขือเปราะอันนี้มะเขือพวงนะคะป่นใส่กันมะเขือสามอย่างค่ะพี่น้อง เนาะ ตำค่ะ ค่ะพี่น้อง ทำให้บักเขือมัน บักเขือพวงมันแหลกๆเนาะค่ะ บักเขือพวงมันสิหวานค่ะพี่น้อง มันสิหวานเด้ บัดยามเฮาอันเห็นบ่บัดยามเฮากินสดๆมันก็หวานเนาะค่ะ เอามาต้มแล้วก็แซ่บ เนาะค่ะพี่น้อง ครัวบ้านนอกมีผักแพรวด้วยค่ะพี่น้องมีผักแพรวใส่ซุปบะเขือนำ บ่มีผักหลายอย่างมานี่ รสรสบ่มีเนาะค่ะ ล้างแล้วนะคะพี่น้องก็มาซอยใส่นะ ซอยใส่ ซอยใส่ป่นน้ำค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกมักใส่หัวหอมเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกไปเอาหัวหอมใหญ่มาเอ้ยหัวหอมอันแขกมาซอยใส่ค่ะ ใส่น้ำปลาจักหน่อยค่ะ ใส่น้ำปลาแดก ไปจักหน่อยนะคะพี่น้องนิดอีกสักนิดนึง อย่างมันเข้มนะคะ ใส่ชูรสจักหน่อยค่ะพี่น้อง เรียบร้อยโอ้ป้ายบักเขือนี่นี่ยังเป็นหน่วยอยู่พี่น้อง แซ่บเลยค่ะพี่น้อง ว่ามันนอก ใส่จาน ใส่จานนะคะพี่น้องนี่ วางไว้นี่ก่อนนะคะพี่น้อง สิป่นค่ะบาดนี้ ป่นก็บ่ยากหรอกค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้านะคะพี่น้อง ใส่ไปจักหน่อย ตำใส่ครกนี่นะคะพี่น้อง แล้วไปคนมันบ่ถือใจกับ นะคะพี่น้อง เอาใส่ ผงชูรสใส่นะคะ น้ำปลาแดกปรุงเนาะค่ะ ผู้เดียวคือเฮ็ดกินได้เนาะค่ะพี่น้องบ่เบิดได้ค่ะพี่น้องแต่ว่า เอาใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินมื้ออื่นเนาะ แซ่บ เลิศค่ะพี่น้องซิมก่อน แซ่บค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่เผ็ด บ่เผ็ดบ่เป็นหยังแม่ครัวบ้านนอกสิกัดบักพริกดิบใส่เนาะค่ะ ใส่ถ้วยเลยค่ะพี่น้อง ถ้วยคือใหญ่ค่ะพี่น้อง ถ้วยใหญ่โพดนะคะ จะไปหาถ้วยหน่อยๆมาใส่ค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรียบร้อยเนาะค่ะ ซุปมะเขือป่นปลาปลานิลเนาะค่ะ แล้วก็ลวกผักบุ้ง ก็มีผักนี่นะคะลวกผักบุ้งก็มีผักอันนี้สดนะคะ แล้วนี่พริกแม่ครัวบ้านนอกสิกัดกินแมลงกับป่นนี่นะคะมันบ่เผ็ดเนาะ ค่ะลวกผักบุ้งนะคะพี่น้องเนาะ ได้เบิ่งไกลๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ นี่ค่ะซุปมะเขือนะคะพี่น้องซุปมะเขือนะ แล้วก็นี่ป่นป่นปลานิลนะคะพี่น้อง แล้วก็นี่ผักนะคะ ผักเบิ่งไกลๆอืม เอาค่ะกินแมลง พริกก็สิกัดเนาะค่ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาติดตามเขามารับชมนะคะพี่น้องมาให้กำลังแรงใจแม่ครัวบ้านนอกเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณหลายๆค่ะไปแล้วค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ